สวัสดีครับพี่ๆนักกอล์ฟทุกคนนะครับ ผมโปรมีนะครับ จากโรงเรียนสอนกอล์ฟชวรัตน์สาขาไพเฮิร์ทจังหวัดปทุมธานีนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วผมสอน half swing ไปนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ผมจะมาสอน full swing กันนะครับ ว่า full swing ตียังไง มี step กี่ step อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับที่ใช้ฝึกนะครับ ผมจะใช้เป็นเหล็กเก้านะครับ เป็นเหล็กสั้น เริ่มจากเหล็กสั้นก่อนครับในการฝึกแล้วก็ alignment stick นะครับ เป็นตัวช่วยในการฝึกนะครับ ข้อแรกนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยคือการจับ grip นะครับ การจับ grip ของผมจะเป็นการจับ grip แบบ strong นะครับ นี่เป็นแบบ strong เหมือนในคลิปที่แล้วเลยนะครับ อ่าใครจะจับ neutral หรือว่าจะจับ weak อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะครับ อย่างที่หนึ่งคือ grip นะครับ อย่างที่สองอย่างที่สองเป็นเรื่องของการยืน set up นะครับ การ set up นะครับ ผมแนะนำครับ เวลาเข้า set up พยายามให้เราเนี่ยใช้มือเดียวในการเข้า set up มือข้างถนัดข้างไหนก็ได้นะครับ แต่ของผมจะใช้เป็นข้างขวานะครับ การเข้า set up หลังจากนั้นผมก็จะยืนเท้าชิด และแยกขาออกประมาณหัวไหล่เรานะครับ ไม่เกินหัวไหล่เรา จากนั้นผมจะแอนก้นไปด้านหลังเล็กน้อย และย่อเข่าลงเล็กน้อยนะครับอ่ะแล้วก็จับ grip เลย นี้ผมจะเซตไหล่ให้ขวาต่ำกว่าซ้ายเล็กน้อย การ set up นะครับ ในข้อที่สองโอเคในข้อที่สามครับจะเป็น drill ในการฝึก full swing ของผม จะมีทั้งหมดหก step ในการฝึก drill เดี๋ยวผมจะทำให้ดู หลายคนสงสัยนะครับว่า alignment stick อันนี้เอามาไว้ทำอะไร คือมันจะอยู่ในการฝึก drill ของผมนะครับ step ที่หนึ่งเลยของ drill นะครับ เรา set up เลยจับ grip ให้เรียบร้อย step ที่หนึ่งของผมคือหนึ่งการขึ้นไม้มา step ที่หนึ่งพร้อมหมุนตัวนะครับ step ที่สองขึ้นมา step ที่สาม downswing ลงมา step ที่สี่ตีลูกที่ห้าจบ half swing step ที่หกจบ full swing นะครับแล้วลองกันอีกทีหนึ่ง set up นะครับ ปกติยืนจดใช้มือเดียวจดนะครับ จากนั้นยืนแยกขา มือซ้ายเข้ามาจับนะครับขึ้นมา step แรกหนึ่งลากมาขนานก้าน toe stick นะครับ alignment stick นะครับ ขนานกัน step ที่สองขึ้นมา top swing step ที่สามลงมา down swing down swing ให้ขนานกับ alignment stick นะครับ step ที่สี่ตี step ที่ห้าจบขึ้นมา half swing step ที่หกจบ full swing ขึ้นไปเลย โอเค ทีนี้ผมจะลองมา drill กับลูกกอล์ฟดูว่าจะเป็นยังไง ผมจะลองมาทำ drill ที่ผมให้ทำหก step นะครับว่าจะเป็นยังไงยืน set up จับ grip step ที่หนึ่ง ลากไม้มาขนานก้าน alignment stick นะครับ step ที่สองขึ้น top swing step ที่สาม downswing ลงมาขนานใกล้ไม้ stick step ที่สี่ตีไป step ที่ห้าจบ half swing step ที่หก ขึ้นสวิง จบ full swing นะครับเราไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าผลงานของเราจะไปไกลหรือไม่ไกลนะครับ แต่เราโฟกัสที่ drill ก่อนในข้อที่สามนะครับผมที่ผมไม่ทำคือโฟกัส drill อย่างเดียว จากนั้นคนที่ทำ drill ได้ ชำนาญแล้วหรือว่าเสถียรแล้วนะครับ ผมก็จะให้เป็น step ต่อไปเลยคือการตี full swing แบบ step เดียวเลย คือจังหวะเดียวเลย การทำ full swing จังหวะเดียวเลยนะครับ หลังจากที่เราทำหก step ไปแล้ว เราก็จะทำเป็นจังหวะเดียวเลย set up ไม้มือเดียว set up ยืนให้มั่นคงนะครับ จากนั้นก็ตี จังหวะเดียวไปเลยหก step รวมเป็นหนึ่งนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับควรตีเบาๆก่อนนะครับ อาจจะทำให้เจ็บข้อมือหรืออาจจะซ้อมผิดท่าอาจจะทำให้บาดเจ็บได้นะครับ พยายามตีเบาไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ของแรงนะครับ เพื่อเป็นการฝึกให้กล้ามเนื้อเคยชินก่อน ถึงค่อยตีเต็มแรงนะครับ แต่ว่าพยายามทำหก step ให้ได้นะครับ drill หก step ให้ได้สำหรับวันนี้นะครับสำหรับการฝึก full swing ของผมนะครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับนักกอล์ฟท่านไหนนะครับที่สนใจเรียนกอล์ฟนะครับ สามารถติดต่อใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ